กุ๊บกุ๊บแอคทีแอค
ได้
พี่ต่อยสามารถซ้อมสามเดือน ถ้าผมขึ้นป้ายกับสามารถพยุพยัคฆ์อรุณ <laughs> ไม่ได้ซ้อม
เอ้ามั่นใจขนาดนั้นเลยนะ
กุ๊บกุ๊บเอ้ยสบายถึงแล้วคน
เอ้า ครับบาสครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหช่องนี้ครับถ้าเป็นมวยกำลังเป็นดาวรุ่งนะครับกำลังปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเลยครับคือผมมาเนี่ยผมอยากจะมาถาม
ใช่ เรื่อง
ไฟที่พี่เป็ดเนี่ยต่อยกับพี่มาก เออผมได้ดูเทปไง
ครับ
โดนน็อกโดนน็อกได้ยังไงพี่
จริงๆแล้วไฟนั้นพี่มาศก็เป็นไอดอลของผมนะ
เออ
ผมก็กลัวผมซ้อมมาโอ้เยอะมากซ้อมนานมากผมกะว่าซ้อมแล้วผมต้องชนะพี่มาศได้
พอขึ้นรายการแล้วรู้สึกดีใจไหม
รู้สึกดีใจที่ได้ต่อยกับไอดอลผม
ดีใจด้วยกลัวด้วย
กลัวด้วยกลัวด้วย ซ้อมไปอะไรอ่ะถ้าต่อยจริง
ผู้บริหารช่อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงผมก็ไม่รู้อะแต่ว่า มันต้องต่อยอ่ะถึงเวลา
โดนไม่โดนเต็มไหมโดนเต็มไหมหมัดเนี่ย
โดนจริงว่าไม่น่าเต็มเท่าไหร่
ไม่น่าเต็มแต่ว่าระแวง
กลัวกลัวไป ทำไมครับ
โอ้โห
ยอมรับยอมรับ
คือทิ้งตัวเอง
ครับผมแต่แต่ว่าในความรู้สึกผมคิดอีกสมมติว่าผมไปต่อยแล้วสมมติถ้าบาสต่อยกับพี่ม่าน
ถ้าผมต่อยเหรอ
อ่า
ผมปล่อยฝันมากคือตั้งแต่เด็กแล้วรูปสามารถขึ้นครับผมก็อยากชกผมอยากชกตัวเก่งแต่ถ้าผมชกนะผมผมผมสู้อ่ะพี่
เอาถ้า ผมต่อยพี่ม่านนะผมซ้อมเรา สาม สามสี่เดือนได้หรือไม่
สามเดือนเลยเหรอ
แล้วบาสถ้าบาสต่อยพี่ม่านบาสจะซ้อมกี่วันได้
พี่ต่อยสามารถซ้อมสามเดือน ถ้าผมขึ้นป้ายกับสามารถพยุพยัคฆ์อรุณ <laughs> ไม่ได้ซ้อม
เอ้าทำไมอ่ะ
<laughs> มันเป็นมวยฝีมือเหมือนกัน
อ่า
มีพี่มาศเขามวยซ้ายยืนนิ่งๆ ซ้ายมวยฝีมือไม่ต้องซ้อมเยอะ
โอ้ก็ก็เป็นไอดอลด้วยไม่ใช่เหรอไม่
ก็ไอ้ไอ้เด้าอยู่แล้วก็เย็บ
ไม่กลัว
แล้วก็ไม่ต้องซ้อมสามารถเขาอ่อนซ้อมผมนี่ขี้เกียจซ้อม <laughs> แล้วยังไงนี่ผมจินตนาการนะถ้าผมขึ้นชกกับพี่มาศอ่าคนอยากดูไหมอยากดูนะ
อ่า
อยากดูเนี่ยผมผมนึกภาพ
ใช่
จิ๊ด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 สามารถมวยซ้าย เขาหยุดนิ่งสามารถชกมวยมาเนี่ยไม่เคยยิ้ม
อ่าใช่ใช่ใช่
สังเกตไหม แอคทีแอค ครับทีแอคสามารถทีแอคเขาจะมาด มาดเข้ม เห็นไหม
อ่า
ส่วนผมเนี่ย ก็จะล่อเข้าไปคือมวยจังหวะเหมือนกันเลยมวย
ใช่
วัด พอแกเตะซ้ายมาปุ๊บปุ๊บผมพอเตะปั้งมาปุ๊บเราต้องล่อให้แกเสียประสาท
อ่าใช่
พอเตะปาปั๊บผมก็ยิกคิ้วรับปั๊บปั๊บปั๊บนะ <laughs> พอเตะขวาปุ๊บเราก็ยิกคิ้วรับปั๊บปั๊บปั๊บนั่นเงี้ยคือกวนสมาธิแก
อ๋อใช่ใช่ใช่
กวนสมาธิแกพอแกถีบมาปั้งผมก็อยู่ <laughs> อย่างเงี้ย พอพี่มาศเสียสมาธิเสียปั๊บใช่ไหม
แกก็เดินเข้าหาใช่
แกโมโหเพราะว่าวงการมวยเนี่ยจะจะกลัวแกไงแกขึ้นไปแกพร้อมเอาหน้าตาอันหล่อเหลาแกแอคอาร์ต
ใช่ ใช่
เคร่งขรึมนะครับพอเจอลูกล่อลูกชนผมยิกยิกคิ้วเตะมาปุ๊บ เตะขวาปุ๊บยิกคิ้วปุ๊บปุ๊บแกเสียสมาธิ
ใช่ใช่
ยกต่อมาแกก็จะเดินเข้าหาผม
ใช่
อ่าพอเดินเข้ามาเดินเข้ามาปั๊บเนี่ย เสียสมาธิไงนักมวยเสียสมาธิหลายคนแล้วนะ
ใช่ใช่
พอชกกับผมเสียสมาธิพอเดินเข้ามาปุ๊บเขาเรียกว่าขุดบ่อล่อปลาพอเดินเข้ามาเสร็จผมแล้ว ผมก็วิ่งเตะซ้ายมาผมก็บึงปุ๊บปุ๊บเตะอ้าเตะอ้าเข้าทางกุ๊บกุ๊บ
มั่นใจขนาดนั้นเลยไหม
กุ๊บกุ๊บเอ้ยสบายอยู่แล้วปุ๊บอ้าว
มึงมึงโม้เกินแล้วมึงจะกูตอนนี้เลยไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
เขาลบเขาสมมุติ
จะไปสมมุติอะไรอ่ะ
ก็พี่เป็ดเขาสมมุติอะพี่
ไม่คือคู่นี้มันถูกคู่อยู่แล้วพี่ว่าน
สม สมมุติเขาสมมุติสมมุติเฉย
มัน จริงๆอะพี่ต่อยกับมันถามว่ากลัวไหมไม่กลัวหรอกมวยแบบนี้นะ ไอ้มวยจุกจิกจุกจิก
เขาสมมุติ
สมมุติ
พี่เป็ดเห็นไหมล่ะสัมภาษณ์กับคนอื่นให้ผมชอบคนอื่นก็ได้ก็รู้ว่าแกใจน้อยอยู่
ไม่มีคู่อยู่แล้วอ่ะจะเอาไปต่อยบ้านอ่ะ
บางทีเราเห็นมันคุยแล้วหมั่นไส้มัน
ก็มีอยู่คนเดียว
มันคุยจนเราหมั่นไส้อ่ะ ไม่ได้พร้อมได้เลยนะค่ายเจริญ
เออใช่พี่
เขา
ทองเนี่ย
เอาไหม
สมมุติเขาสมมุติคนอื่นบ้างดิ
อ๋อ
โอเค
อ่าโอเคเอาอีกที
โอ้
เนี่ยไอ้พวกเนี้ยโดนจนผวาละ
เอา บวมหมดแล้วเอาฝากช่องเขา
โอเค
อ่า
ฝากขอบคุณช่องของเจริญทอง
เจริญทองชาแนลครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ชาแนลด้วยครับครับผม
แล้วก็มอสเล
หมอทะเล
มอทะเลด้วยครับผม
เออเขาสมมติพี่เขาสมมติเดี๋ยวทีนี้ เปรียบคนอื่นไม่ได้
อย่าอย่าอย่า มองมอง
บวมแล้วพี่บวมแล้ว
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณ
โอเค
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับผม